ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเมืองไทยเนี่ยก็บูมมากในเรื่องของการถ่ายภาพธรรมชาติ ซึ่งมีชาวต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะชาวสิงคโปร์เนี่ยมาถ่ายรูปสัตว์ป่าโดยเฉพาะนกในเมืองไทยกันเยอะแยะเลย คนไทยก็เหมือนกันนะฮะก็ตื่นตัวมากในเรื่องของการถ่ายภาพธรรมชาติ ซึ่งแน่นอนครับการถ่ายภาพธรรมชาติเนี่ยเราต้องการเลนส์ที่เป็นแนว super telephoto ถ่ายสัตว์ป่านะครับก็ปกติก็จะมีเลนส์พวก600 มิล f 4 5.6 นะครับหรือ 500 มิล f4 พวกนี้ซึ่งราคามันแพงมากนะครับก็มีนี่ครับ Tamron เนี่ยผลิตเลนส์150 600 ออกมาเมื่อสัก 2 ปีที่แล้วนะครับซึ่งแล้วก็เป็นเลนส์ที่ขายดีมากๆนะครับในตลาดหลายคนมาใช้ตัวนี้ไปถ่ายรูปสัตว์ป่านะครับคุณภาพเนี่ยดีทีเดียว ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ซื้อมาใช้เหมือนกันนะครับและเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย Sigma นะครับก็ได้ออกเลนส์ในทางยาวโฟกัสเดียวกัน สเปคพอๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดน้ำหนักทางยาวโฟกัส ช่องรับแสงระยะโฟกัสนะครับชิ้นเลนส์มีระบบกันสั่นนะครับ auto focus ไวปริ๊ดเหมือนกันนะครับออกมาเป็นคู่แข่งชนกันเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยได้มีโอกาสลองใช้ Sigma ที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่แข็งแรงนะครับแล้วก็จะใช้ชิ้นเลนส์ที่ดีกว่ารุ่นล่างนิดนึงนะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับทาง Sigma ก็ได้ลองส่ง ตัว 150-600 นะครับซึ่งเป็นรุ่น Complementary เป็นรุ่นพื้นฐานซึ่งจะชนกับตัว Tamron ออกมาให้ลองทดสอบนะครับซึ่งทำไมผมถึงทดสอบนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบมาถามว่าพี่ 2 อันสเปคมันเหมือนกันเลย อันไหนดีกว่านะครับเพราะว่าผมเคยใช้ Tamron อยู่แล้วก็ได้ลอง Sigma นะครับเป็นที่มาของรีวิววันนี้ว่า Tamron 150-600 กับ Sigma 150-600 เมื่อเทียบกันในด้านของ Optic Quality และการใช้งานภาคสนามจริงๆนะครับเราจะเลือกตัวไหนดี ซึ่งผมจะฟันธงเลือก 1 ตัวไม่มีกั๊กครับ ไปตามดูกันเลย